สวัสดีชาวมายาไอทีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาทำรายการ หนึ่งรายการที่ หลาย ๆ ท่านที่ติดตามเรานะครับ ก็จะรู้ดีนั่นก็คือสเปคเด่นประจำสัปดาห์ แต่มันหายไปในเมื่อปีที่แล้วหายไปนานมากนะครับ ไม่ได้ทำเลย ปีนี้เปิดศักราชใหม่เราก็จะมาทำและก็พยายามจะทำให้ได้ทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ โอเคก็วันนี้นะครับมาจัดสเปคที่จะบอกเลยว่า โคตรถูกนะครับ แล้วก็ทำงานได้ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมไหม มันก็ทำงานได้นะครับ เล่นเกมเล่นฟีฟ่าออนไลน์ได้ โอเค ตามนี้แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่ CPU นะครับ ผมเลือกใช้จากฝั่ง AMD นะครับ แล้วก็เลือกใช้ A6 7400K นะครับ ก็มาดูสเปคหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น Black Edition นะครับ voltage อยู่ที่ 1.25 นะครับ ไฟ V Core แล้วก็ Cache L1 6 96 KB นะครับ L2 1 Meg L3 ไม่มีนะครับ Socket FM2 Plus นะครับ แล้วก็การ์ดจอภายในเป็น R5 นะครับ ตัว Shader Core อยู่ที่ 256 นะครับ แล้วก็ Base Frequency อยู่ที่ 756 MHz นะครับ โอเค ตัว Frequency CPU นะครับ 3.5 กิกนะครับ Turbo ได้ 3.5 กิกนะครับ เป็น 2 core 2 thread นะครับ รับการ 3 ปีนะครับ ราคา 2,620 บาทนะครับ สั่งเลย ต่อไป Mainboard นะครับ Mainboard เราก็ต้องเป็น FM2 นะครับ ผมเลือกใช้เป็น BioStar A70 MGP นะครับ ตัวนี้ก็ มาดูสเปคกันเลยดีกว่านะครับรองรับ APU นะครับ A10 A8 A6 A4 E2 Athlon 2 X4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับ CPU ที่กินวัตต์ได้สูงสุด 100 วัตต์เลยนะครับ จัดเต็ม Socket FM2 Plus นะครับ ชิปเซตเป็น A70 นะครับ แรมนะครับใส่ได้ 2 สล็อตนะครับ สูงสุดก็ 2001 นะครับ ต้องใส่ CPU A10 นะครับ ถึงจะใช้ได้ VGA นะครับ ก็รองรับDual Graphic Technology ก็คือทั้ง CPU นะครับ การ์ดจอใน CPU แล้วก็การ์ดจอแยกนะครับ cross fire กัน Support DirectX 11 นะครับ Sound on Board นะครับ 6 Channel แล้วก็มี LAN มาให้ มี PCI Express X16 3.0 นะครับ แล้วก็มี X1 ให้ 1 สล็อต PCI 1 สล็อตนะครับ ตามนี้เลย นี่เห็นไหม อันนี้ X16 นะครับ X1 แล้วก็ PCI Express นะครับ SATA มีให้ 4 พอร์ตนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น Micro ATX นะเป็นบอร์ด แล้วก็มี SATA 3 4 พอร์ตนะครับ6 กิกะบิตนั่นเอง รับการ 3 ปีเหมือนกัน สั่ง นะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้ซึ่งที่ผมบอกว่าราคาถูกแล้ว คือจะไม่ต้องใส่การ์ดจอแยกเพราะว่า A6 นะครับมีการ์ดจอภายในก็ใส่เป็นแรมนะครับ มันจะเฉลี่ยแรมออกไปจากตัวระบบนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นบัส 1600 นะครับ อาจให้เป็น8 กิกเลยนะครับ จากทาง Kingston นะครับ 1 แถวพอ นะครับ ต่อไปมาเป็น Hard Disk นะครับ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อน มี 2 ทางเลือกอีกแล้ว ถ้าท่านอยากเก็บงานนะครับ แบบพวกทำเอกสารอะไรแล้วเก็บไว้ให้เลือกเป็น Hard Disk นะครับ ก็เลือกเป็น1 เทราไบต์นะครับ ซึ่งผมจะเลือกตัวนี้แหละ แต่ถ้าท่านไม่ คืออยากได้ความเร็วด้วยนะครับ แต่ไม่เอาเก็บ แบบเล่นเกมออนไลน์หรือเล่นเกมแบบเขาเรียกไง ส่วนใหญ่ดูหนังฟังเพลงก็เอาเป็น SSD นะครับ จะช่วยท่านได้เยอะนะครับ ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้เลย ไหนๆก็เล่นแล้วนะครับSSD จากทาง KingMax นะครับ รุ่น SME 32 นะครับ 240 กิก นะครับ 2,980 ตัวนี้ก็ลงเกมออนไลน์ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากเพิ่มงบนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะลองลบตัว hard disk แล้วก็ใส่ตัว SSD ให้ก็จะเฉลี่ยราคาให้ดูนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาใส่ hard disk กันก่อน hard disk นะครับ ก็เลือกเป็น WD Blue 1 TB นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ต่อไป มาเป็น Optical Drive นะครับ Optical Drive ก็ เอาใส่ไป พอเป็นพิธีนะครับ ก็คอม อย่างน้อยก็มีไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ไว้ดูหนังฟังเพลงเก่าๆได้ นะครับ ซึ่ง มาถึงเคสนะครับ เคสผมจะเลือกเป็นที่มี CPR Power Supply มาให้นะครับ โดยเลือกเป็นของทาง gview ตัวNano นะครับ gview Nano เพราะว่ามันเล็กนะครับ มันเป็น HTPC นั่นแหละ นะครับ มี Power Supply มาให้นะครับ แล้วก็เป็น Micro ATX นะครับ ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับ มันเล็กนะครับ แล้วก็มันสมบูรณ์นะครับ ก็ ขออนุญาตปิดหน่อยนะครับ มีพัดลมมาให้พร้อมนะครับ มี USB 3.0 ให้ด้วยนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าใส่เป็น SSD ท่านจะใส่ได้ 2 ลูกนะครับ แต่ถ้าใส่เป็น hard disk จะใส่ได้ลูกเดียว ก็คือเอา SSD 2 ลูกนั่นแหละไปใส่ในช่อง 3.5 นะครับ โอเค เนี่ยครับสเปคเราเสร็จแล้ว ไวไหม นะครับ ก็มาดูสเปคอีกทีนึง AMD A6 7400K Black Edition นะครับ BioStar A70 MGP นะครับ Kingston 8 GB นะครับWestern Digital 1 TB นะครับ ASUS 24D 3ST นะครับ DVD Drive แล้วก็ปิดท้ายด้วย gview Nano นะครับ ราคารวม 9,130 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็มาที่เว็บนี้เลยครับ Head Daddy นะครับ ก็ เว็บด้านบนนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ มากันสั้นๆง่ายๆ แล้วก็จบกันไปง่ายๆ แต่ขอบอกว่าสัปดาห์หน้า จะทำสเปค เล่นเกม GTA 5 ได้แบบ Ultra นะครับ Ultra 4K ด้วยนะครับ มันสุดแน่ๆ ราคาไม่มีลิมิตนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมทีมงานมายาทีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันสเปคหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ